เรื่องเล่า ข่าวหน้าหนึ่ง
อะไรยังไง แน็กชาลีกำลังตามจีบนางเอกลูกครึ่งคนนี้ นางเอกสาวลูกครึ่งแอนน่ากลึคเปิดใจกลางวงสัมภาษณ์ หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่มสายติส แน็กชาลี ที่ช่วงนี้แวะมาสอนติ๊กต็อกบ่อยๆ จนแฟนคลับจับจิ้นเรียกคุณครูกับหัวหน้าห้องกันทั่วไลฟ์ แอนน่าเผยเริ่มรู้จักแน็กผ่านไลฟ์ทิกทอก เพราะอีกฝ่ายเข้ามาให้คำแนะนำแบบน่ารักน่ารัก พี่แน็กเขาเข้ามาบ่อยมากช่วยสอนเรื่องดาวเรื่องสติกเกอร์ คือเหมือนเป็นที่ปรึกษาติ๊กต็อกเลยค่ะ ส่วนที่แฟนๆลุ้นว่ากำลังจีบหรือเปล่าเจ้าตัวยังไม่มั่นใจ เขาเป็นคนน่ารักแบบนี้กับทุกคนเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเข้ามาแบบนี้คือจีบหรือเปล่า ถึงแม้หลายคนจะเชียร์แต่แอนน่าบอกยังไม่รีบเรื่องความรัก ถ้าใครจะเข้ามาก็ต้องผ่านคุณแม่กับผู้จัดการก่อน พร้อมย้ำยังโสด สเปคคือคนขยันให้เกียรติและน่ารักกับเรา ขณะเดียวกันยังพูดถึงเข้มหัสวีร์ ที่เจอกันในงานสงกรานต์ว่า เป็นแค่เพื่อนจริงๆไม่มีอะไรเกินเลย เจอกันในงานช่องบ่อยๆ แต่ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลยเพราะวันนั้นมัวแต่เต้น หนูยืนเต้นตลอดไม่มีเวลาไปคุยกับใครเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยความน่ารักว่า ตนไม่ค่อยทันคนบางทีมีคนมาจีบแล้วหนูไม่รู้ เขาก็ถอดใจไปแล้วมารู้ทีหลังว่าเขาจีบ รวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจไว้ที่นี่ที่เดียวเรื่องเล่าข่าวหน้าหนึ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเราค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการรับชมค่ะ